รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ภายใต้การสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดงาน Clean Energy Teacher Showcase ภายใต้โครงการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้แบบสร้างสรรค์เพื่อพลังงานสะอาดเผยแพร่นวัตกรรมการเรียนรู้ด้านพลังงานแบบสร้างสรรค์ที่คิดค้นขึ้นในโครงการพร้อมการสัมมนาย่อยสาธิตการใช้งานสื่อโดยครูที่เข้าร่วมโครงการการเสวนาในหัวข้อนวัตกรรมการเรียนรู้ด้านพลังงานเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคนสู่การขับเคลื่อนการศึกษามีคณะครูที่เข้าร่วมโครงการกว่า หนึ่งร้อย คนจาก ห้าสิบ ทีมร่วมนำเสนอผลงานตอกย้ำคอนเซปต์ Clean Energy for Life
ทุกคนต้องตระหนักรู้ว่าพลังงานสะอาดจะได้มาได้อย่างไร มันก็จะทำให้ให้ประเทศของเราเนี่ยก็จะสร้างความยั่งยืน แล้วก็ทำให้ลดคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆลงได้มากนะฮะ
เราเรียกว่ายกระดับสมรรถนะหรือความสามารถของคุณครูเพื่อไปตอบโจทย์การพัฒนาผู้เรียนในอนาคตได้จริงๆโดยผ่านหัวข้อเรื่องพลังงานสะอาดไป
ผู้สนใจสามารถติดตามข่าวสารโครงการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้แบบสร้างสรรค์เพื่อพลังงานสะอาดได้ที่ Facebook Fanpage ที ยู ดอท คลีน เอเนอร์จี และสามารถลงทะเบียนเรียนออนไลน์ฟรีได้ที่ เลิร์น ดอท ไอ เอส อี ดี ดอท ที ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช